ทำไม เค เอฟ ซี ไม่เคยออกมาโวยวายทั้งที่ไก่ทอดหาดใหญ่มีขายอยู่เกลื่อนทั้งประเทศ ทำไมฟูจิหรือเซนไม่เคยบ่นไม่พอใจ ทั้งที่มีซูชิลอกเลียนแบบอยู่เต็มตลาดราคาเพียงชิ้นละ ห้า บาท แล้วทำไม Krispy Kreme ไม่เห็นต้องออกมาฟ้องร้องเวลามีคนขายโดนัทหน้าเดียวกันแต่ราคา สิบถึงสิบห้า บาท ไม่ใช่ว่าพวกเขารวยทุนหนา แต่เพราะพวกเขาสนใจแค่เป้าหมายของตัวเองต่างหาก ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองดีขึ้น ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองน่าสนใจที่สุด อย่าเสียเวลาคิดเรื่องคนอื่น และใช้เวลาลงทุนกับตัวเองให้มากที่สุด คนอื่นจะคิดยังไงช่างมัน เรารู้ว่าตัวเองมีอะไรดี และดึงจุดนั้นออกมาให้ได้ อย่ามัวแต่คิดและสนแต่เรื่องคนอื่น กับรวมห้าบุคคลทำอะไรไม่ฉลาด part ที่หกสิบสอง อันดับที่ห้าไหนในนี้มีผู้ชมคนไหนติดกล้องในบ้านมั่ง เอาไว้ส่องแมวหรือคุยกับแกร็บแบรนด์อะไรก็แล้วแต่ แต่มันจะมีอยู่แบรนด์หนึ่งที่ฮิตในต่างประเทศมากๆ นั่นก็คือ Ring เป็นกล้องหน้าบ้านพร้อมกับกริ่งในตัว เวลามีคนเดินผ่านไปมา ก็จะส่งแจ้งเตือนไปยังมือถือคุณ และมีพูดบอกด้วยว่ากล้องนี้กำลังทำการบันทึกอยู่ เพื่อให้คนที่เดินผ่านไปมารู้ ที่เจ๋งก็คือคุณสามารถพูดออกลำโพงผ่านมือถือได้ด้วยแต่เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาในดัลลัสรัฐเท็กซัสราวๆ หกโมงเย็น ภาพกล้องกริ่งหน้าบ้าน จับภาพชายท่าทีพิรุธทำทีเป็นช่างซ่อมบำรุงอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ ยืนหันหลังให้กล้องถือกระดาษ กดกิ่ง เจ้าของห้องตอบผ่านลำโพงกล้องว่ามีอะไรครับ เออ ผมมาเช็คที่กรองอากาศครับ เจ้าของบ้านตอบว่าไม่มีใครอยู่ตอนนี้ ชายต้องสงสัยตอบ อ๋อ ไม่เป็นไร เราต้องการเช็คแค่ไส้กรองแอร์เฉยๆ เจ้าของบ้านก็บอกให้กลับมาวันอื่นทีหลังฟังดูก็เหมือนไม่มีอะไร แต่ สองสาม นาทีต่อมา ชายคนนั้นกลับมาพร้อมปืน และพยายามจะพังประตูเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ห้องนั้น ที่เขาทำแบบนั้นก็เพื่อเช็คว่ามีใครอยู่บ้านไหม เพื่อจะได้เลือกห้องที่จะงัดเข้าไป ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ฉลาดพอสมควร แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ เจ้าของห้องฉลาดกว่า เขาพูดออกลำโพงกล้องผ่านโทรศัพท์ก็จริง แต่เขาอยู่บ้านครับ หลอกว่าไม่อยู่สองโจรพยายามถีบประตู เจ้าของบ้านก็เลยต้อนรับหมดแม็กสิบสามนัดอย่างอบอุ่น สองโจรใส่เกียร์หมา ยิงสวนคืนไปสองนัด แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ เจ้าของห้องอีธาน โรดริเกส ยืนให้การกับตำรวจพร้อมกับส่งหลักฐานกล้องกริ่งหน้าบ้าน หน้าตาเห็นชัดเจน ตำรวจทราบตัวทันที ผู้ร้ายคือแอรอน คอนเทเรส วัย ยี่สิบ ปี พี่อีธานเอาคลิปไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดียด้วย ไม่เกินสองวัน ตำรวจก็จับตัวได้ประวัติยาวเป็นหางว่าวก่อคดีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนถึง สองพันยี่สิบสาม ไปหลอกเขาว่าเป็นช่างแอร์ ถูกเขาหลอกกลับว่าไม่อยู่บ้าน ชื่ออีธาน โรดริเกส แต่ยิงปืนเป็นอีธานวินเทอร์เลย อันดับที่สี่ โดยปกติแล้วสังคมไทยเราจะมีการ์ดกับดักกี่ใบ เท่าที่รู้ก็จะมีรู้เท่าไม่ถึงการกับคึกคะนอง แต่เดี๋ยวนี้มีอีกใบที่เขาเริ่มใช้กัน นั่นก็คือป่วยจิต ซึ่งไม่รู้ป่วยจริงหรือเปล่าแต่อ้างไว้ก่อน เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาจังหวัดนนทบุรี หนุ่มนักร้องเจ้าของคลิปขับ Honda Civic กำลังไปทำบุญตอนตีสี่ แต่ระหว่างที่ขึ้นสะพานเจษฎาบดินทร์ก็มี บี เอ็ม ดับเบิลยู สีดำเร่งเครื่องตามมา เขาก็เบี่ยงซ้ายเพื่อหลบให้แซงไป แต่เขาก็ไม่แซงขับจี้ตูดเปิดไฟสูงอยู่อย่างนั้น อยู่ดีๆปาดหน้าเบรกขวาง เจ้าของคลิปก็งง เพราะว่าไม่ได้มีเรื่องกันมาก่อน ไม่เคยเห็นหน้ากันมาด้วยซ้ำและไม่รู้จักกันเลยก่อนเลี้ยวกลับลำพุ่งชนประสานงาเต็มๆ งงเข้าไปอีก โทรแจ้งตำรวจ แต่ตำรวจบอกว่าเหตุยังไม่เกิด ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บก็เลยไม่ยอมมา ก่อนรถคู่กรณีจะเปิดประตูลงมา ปากคาบบุหรี่คาอยู่เลย และรีบวิ่งลงมาเปิดประตู มือขวาล้วงกระเป๋ากางเกงเหมือนพกอะไรมาด้วย แฟนสาวที่นั่งมาด้วยก็ขวัญเสียจนสติแตกร้องห่มร้องไห้ จนหนุ่มเจ้าของคลิปต้องรีบเลี้ยวหักหลบ เบี่ยงออกขวาหนี แต่คนขับรถหรูก็รีบกลับขึ้นรถแล้วเบี่ยงขวาง ทำให้ถูกชนไปอีกทีนึงดูจากคลิปแล้วเหมือนไม่แรง แต่รถของผู้ก่อเหตุไม่สามารถขับต่อไปไหนได้เลย ผู้ก่อเหตุก็เลยเรียกแท็กซี่กลับบ้านหน้าตาเฉย ปล่อยให้ตำรวจไปยึดรถที่จอดขวางไว้กลางสะพานอยู่อย่างนั้น ทราบชื่อเลยที่อยู่เจ้าของรถหรูตามไปจับถึงบ้าน ยอมรับว่าก่อเหตุจริง แต่แม่อ้างว่าลูกป่วยจิตเวชอยู่ระหว่างการรักษา ซึ่งตำรวจก็ต้องส่งตัวผู้ต้องหาไปตรวจหาสารเสพติดและระดับแอลกอฮอล์ต่อไป แม้แต่ทางผู้เสียหายก็ยังบอกว่าไม่เชื่อว่ามีปัญหาทางจิตดูเหมือนตั้งใจสติครบด้วยซ้ำ เหมือนหงุดหงิดแล้วหาที่ลงมากกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ถ้าป่วยไม่จริง ผู้ก่อเหตุก็ต้องรับโทษแต่เพียงผู้เดียว ถ้าป่วยจริง ครอบครัวก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดแทน และโดนข้อหาปล่อยปละละเลยอีกด้วย อยากจับไอ้นี่ไปอยู่ห้องเดียวกับเคร้อยล้านจัง อยากรู้ว่าเป็นยังไง อันดับที่สาม ถ้าพูดถึงคนที่สมควรพกปืนมากที่สุดคิดกันแบบง่ายๆ ก็คงมีแค่ทหาร ตำรวจ หน่วยงานลับทางความมั่นคง เพราะเขาได้รับการฝึกฝนและน่าจะระมัดระวังมากที่สุด แต่ไม่ใช่กับประเทศไทยเราที่ขึ้นชื่อเรื่องการครอบครองปืนมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเกือบครึ่งเป็นปืนเถื่อนผิดกฎหมาย เหตุผลหลักๆนะเหรอ พกไว้ป้องกันตัว แต่สำหรับบางคนมีไว้เพราะถือคติที่ว่าฆ่าได้หยามไม่ได้ มีไว้เพื่อข่มขู่และทะเลาะวิวาทโดยเฉพาะ เมื่อวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมา จังหวัดฉะเชิงเทรา มีนักเรียนถูกหามส่งโรงพยาบาล โดนยิงได้รับบาดเจ็บสองคน ผู้กำกับสภ.ก็ไปสอบสวน เข้าใจว่าเป็นเหตุวัยรุ่นทะเลาะวิวาทแล้วยิงกัน ปรากฏว่าฝ่ายที่ได้รับบาดเจ็บซ้อน พี ซี เอ็กซ์ กันมาสามคน อายุ สิบแปด ปี สิบหก ปี และ สิบสี่ ปี ระหว่างที่ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ดันไปเจอคู่อริตะโกนท้าทายกันเกิดขึ้น แต่ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็แยกย้าย อ้าว แล้วเขาไปเจ็บได้ไง ตอนขากลับอยู่ดีๆ น้องที่ซ้อนอยู่ตรงกลางอายุ สิบหก เหน็บปืนปากกาจุดสามแปดไปที่เอว และเกิดลั่นขึ้นมา กระสุนทะลุอวัยวะเพศ พุ่งออกไปโดนน่องของเด็กอายุ สิบสี่ ที่ซ้อนท้ายสุดอีกที กระสุนฝังในเจ็บสอง double combo แบบไม่มีคู่กรณี เด็ก สิบแปด คนขับก็เลยเอาปืนไปโยนทิ้งป่าข้างทาง กลัวว่าถ้าถูกจับแล้วข้อหาจะเพิ่ม จากนั้นลากสังขารน้องทั้งสองคนไปโรงพยาบาล ตำรวจควบคุมตัวเด็กอายุ สิบแปด ปี ไปค้นบ้านพัก พบปืนอีกหลายกระบอก มี blank gun ดัดแปลง เครื่องกระสุนลูกซองและกระสุนจุดสองสองกับจุดสามแปดอีกหลายนัด คาดว่าเขาคือหัวโจกที่เป็นคนให้ปืนน้องอายุ สิบหก ผู้เคราะห์ร้าย และเด็กอายุ สิบสี่ ผู้โชคดี ตำรวจก็ยึดไว้เป็นหลักฐานแจ้งข้อหากับนักเรียนทั้งสามคนเลย ครอบครองอาวุธปืนโดยไม่รับอนุญาต และพกไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร ยังไม่ทันได้ใช้งานเต็มที่เลยก็เป็นรูซะแล้ว แน่นอนคอมเมนต์ชาวเน็ตก็เทไปในทางชื่นใจ หยุดกรรมพันธุ์สร้างปัญหาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ อันดับที่สองมีคนถามในคลิป คิว แอนด์ เอ ว่าความฝันสูงสุดของนักพากย์คืออะไร เอาจริงๆผมเคยอยากเป็น guntuber ยูทูบเบอร์สายปืน ยิงแตงโมโชว์ แต่เผอิญงบไม่ได้เยอะและขี้เกียจทำเรื่องใบอนุญาต แต่ไม่ใช่กับเพโดรุยส์วัย ยี่สิบสอง ปีในรัฐมินนิโซตาในปี สองพันสิบเจ็ด เขาอยากทำคอนเทนต์ทดลองอะไรหวาดเสียวลงบน YouTube ทุกคนรู้จัก Yellow Pages ไหม เป็นสมุดโทรศัพท์เล่มสีเหลืองๆ หนาๆ รวมเบอร์ติดต่อพวกร้านต่างๆแบบครบวงจร เกิดทันกันหรือเปล่า แต่สมัยนี้มีอินเทอร์เน็ตโซเชียลมีเดีย ก็เลยไม่มีความจำเป็นต้องใช้อีกต่อไป ถ้าคนทั่วไปที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอาวุธปืน ก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับแรก เอาสมุดเหลืองไปวางหน้าหุ่นรองเสื้อ หรือถ้างบเยอะหน่อยก็ซื้อ ballistic gel ที่มีกระดูกและเครื่องในเทียมแต่ไม่ใช่ พี่ริสใช้ตัวเองเป็นสิ่งทดลองครับ ถือสมุดเหลืองไว้ตรงหน้าอก แล้วขอให้แฟนสาวเป็นคนยิง ถ้าเขามั่นใจขนาดนั้น ก็แสดงว่าขนาดกระสุนที่ใช้น่าจะจุดสองสอง จุดสี่ห้า หรือ เก้า มม เพราะหนังสือที่หนา หนึ่งจุดห้า นิ้วจำนวน สองร้อย หน้า น่าจะยับยั้งกระสุนได้ แต่พี่แกเล่น ห้าสิบ cal Desert Eagle เหยี่ยวทะเลทราย จ่อยิงในระยะ สามสิบ เซนติเมตร หรือเพียงแค่หนึ่งไม้บรรทัดเท่านั้นโมนาลิซา พาเรส แฟนสาววัย ยี่สิบ ปี ก็ย้ำว่ามันไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่ แต่รุสยืนการว่าจะทำเพื่อคอนเทนต์ลงบน YouTube แซวแฟนสาวด้วยอีกว่าต่อให้เขาตายก็ขึ้นสวรรค์แน่นอน และก็ใช่ กระสุนวิ่งทะลุสมุดเหลืองเข้ากลางอกรุสเต็มๆ ร่วงแบบไม่ร้องแม้แต่แอะเดียว ไม่สามารถให้ดูคลิปได้นะครับ มีชาวบ้านและเพื่อนๆยืนดูและเห็นเหตุการณ์กว่า สามสิบ คนแฟนสาวถูกตั้งข้อหาฆ่าคนโดยไม่เจตนา ติดคุกนาน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันหรือประมาณ หก เดือน ทั้งที่มันไม่ใช่ความคิดของเธอด้วยซ้ำ แต่ถูกแฟนบังคับให้ทำ และแย่กว่านั้น เธอกำลังตั้งท้องลูกคนที่สองอยู่ด้วย และลูกสาววัยสามขวบคนโต คือหนึ่งในพยาน สามสิบ คนที่เห็นเหตุการณ์ ศาลก็เอาผิดเธออยู่ดี ให้เหตุผลว่ามันขัดต่อ common sense และเธอปฏิเสธได้ที่จะไม่ทำ ถูกแบนไม่ให้ครอบครองปืนอีกตลอดชีวิต อันดับที่หนึ่ง มีผู้ชมหลายคนแซวเราว่าทำไมชอบเอาข่าวคนยัดอะไรเข้าไปในที่ที่ไม่ควร ก็เพื่อให้ดูและอย่าหาทำนั่นแหละ และให้รู้ว่ามันมีคนทำแบบนี้อยู่จริงๆ แต่ก็คงไม่หนักเท่าอันนี้กล้าพูดเลย เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมปี สองพันสิบแปด มีหนุ่มอินเดียวัย ยี่สิบหก ปี มาโรงพยาบาลแรมมาโนฮาในกรุงนิวเดลี พร้อมกับอาการปวดท้องน้อย ผมอยากให้ทุกคนลองจินตนาการถึงวัตถุที่แปลกที่สุดที่คนเราจะยัดเข้าไปในร่างกายได้ และคอมเมนต์ใต้คลิปพร้อมกับตอบคำถามอันดับที่สี่เลย เขาไม่ยอมบอกแพทย์ว่าไปทำอะไรมา จนแพทย์ต้องจับส่งเอ็กซเรย์ และปรากฏว่าผลเอ็กซเรย์ออกมาถึงกับอึ้ง เขาได้ยัดหัวสายฉีดตุดความยาว หก นิ้ว คาลึกเข้าไปในลำไส้ถึง สิบห้า เซน หรือครึ่งไม้บรรทัด คาอยู่ระหว่างกระดูกเชิงกรานพอดิบพอดีแล้วเอาไม่ออก หก นิ้วนี่คือตัวด้ามจับเพื่อฉีดน้ำนะ ยังไม่รวมสายใช่ครับ เขายัดสายเข้าไปด้วย ตอนเข้าเหมือนไม่มีปัญหา แต่ตอนออกตรงที่กดน้ำ มันกางออกกลายเป็นเหมือนตะขอ ทำให้ดึงออกไม่ได้ แพทย์ก็ไม่สามารถใช้มือดึงออกได้เหมือนกัน ต้องวางยาสลบเพื่อผ่าตัดด้วยอุปกรณ์ และโชคดีมากๆที่ไม่เกิดบาดแผลฉีกขาดภายใน นอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สอง วันท่านใดที่ donate Super Thanks หรือสมัครสมาชิกแล้วยังไม่เห็นชื่อตัวเองท้ายคลิป พวกเราไม่ได้ลืมนะครับ เพียงแค่เราอัปเดตรายชื่อเดือนละหนึ่งครั้ง ไม่ต้องห่วง เราไม่มีทางลืม โปรดอย่าน้อยใจและใจเย็นๆ ขอบพระคุณอย่างสูง ช่อง Thai Can Doo มีสมาชิกรวมถึง สองร้อย ท่านแล้ว อย่าเห็นคลิปนี้คนเดียว แชร์ความปวดหัวเหล่านี้ให้เพื่อนๆคุณดู กด Like เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไป กด sub และติ๊กกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์ สนับสนุนพวกเราได้ด้วยปุ่ม Super Thanks หรือสมัครสมาชิกเพื่อสิทธิพิเศษ ได้ดูคลิปทันทีที่เสร็จไม่จำเป็นต้องรอ พบกับความปวดหัวมากกว่าเดิมได้อีกใน part หน้า สวัสดีครับ